ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสมาชิกและผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดกันนะครับตามที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้มีมติเห็นชอบให้มีการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดและกกต.ได้ประกาศกำหนดให้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยถึงขั้นตอนการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งกันนะครับเพื่อคุณผู้ชมจะได้รับทราบและก็เตรียมความพร้อมในการไปออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้สาระที่เป็นประโยชน์กับเรานะครับคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับสำหรับขั้นตอนการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งนะครับที่เราจะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีขั้นตอนดังนี้นะครับหนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อที่ประกาศไว้หน้าที่เลือกตั้ง สอง ยื่นหลักฐานแสดงตนลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือในบัญชีรายชื่อนะครับหลักฐานที่ใช้แสดงตนก็ได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรหรือหลักฐานที่ทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายและมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับตรงนี้เนี่ยบัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ สาม รับบัตรเลือกตั้งสองใบนะครับโดยลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือบนต้นขั้วบัตรนะครับในกรณีที่เราไม่สามารถลงลายมือชื่อได้นะครับบัตรก็จะได้สองใบใบแรกเป็นบัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นและอีกบัตรหนึ่งนะครับก็จะเป็นบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็จะเป็นบัตรที่ใช้เลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและบัตรที่เลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับอย่างละหนึ่งใบ สี่ ทำเครื่องหมายกากบาทนะครับโดย สี่จุดหนึ่ง เนี่ยท่านเข้าไปที่คูหา สี่จุดสอง นะครับทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทำเครื่องหมายนะครับที่เป็นช่องว่างให้ทำเครื่องหมายกากบาทนะครับและ สี่จุดสาม นะครับพับบัตรเลือกตั้งตามรูปนี้นะครับหลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ห้านะครับท่านก็จะต้องหย่อนบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองนะครับโดยหีบบัตรเลือกตั้งก็จะมีสองหีบนะครับหีบหนึ่งก็จะเป็นหีบที่ใช้ใส่บัตรเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอีกหีบหนึ่งก็จะเป็นหีบที่ใส่บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั่นเองนะครับและนี่ก็คือขั้นตอนการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งนะครับซึ่งวันนี้เราจะต้องศึกษาไว้แล้วก็ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ